เราทำท่าเป็นโจร หามารดาเนี่ยมันหายากหาภรรยาเนี่ยมันหาง่าย ถ้ามาได้ขนาดเธอแล้วก็เอาต่ำกว่าเธอ ผู้หญิงมันมีมาอยู่ทุกวัน เราจะเอาขนาดไหนก็พอจะได้เพราะเงินเราก็มีอยู่บ้าง ถ้าเอาขนาดเธอไม่สวยเท่าเธอก็เอาขี้โรกว่าเธอก็ได้ ให้เราทิ้งมารดาของเราเราทิ้งไม่ได้แต่คิดคือหวงเมีย หวงภรรยา เธออยากจะหนีไปไหนก็ไปซะเราให้เราทิ้งมารดาเราทิ้งไม่ได้ ต่อแต่นั้นมาภรรยาก็ทำดีเลย โทษเท่านั้นแหละตามถึงพระโมคคัลลาทุกภพทุกชาติเลยตั้ง500ชาติจึงมาถึงพระพุทธศาสนาท่านบรมศาสดาของเรา
ขนาดไม่ได้ฆ่านะคะ นี่ขนาดไม่ได้ฆ่าแค่ตั้งใจจะ
ถึง ถ้าได้ฆ่ามันไปใหญ่กว่านั้น อันนี้ไม่ได้ฆ่าเขาเลย
ถ้าเคยน้อยใจ เคยถ้าเกิดอารมณ์เคยน้อยใจมารดาแล้วก็ เขาพูดให้ท่านเสียใจเนี่ย
เราไม่มีเลยเราสำหรับเราไม่ได้คิดเห็นเลยไม่ได้มีเลยกับมารดานะ
เราจะแก้ยังไงคะถ้าทำไม่ได้
ทำวัดท่านที่ทำวัดท่าน ทำวัดท่าน
ต้องวัดท่าน
ทำวัดท่านเขาเอาภัยท่าน เหตุฉะนั้นพระบรมศาสดาจึงเอามาเทศมาตาปิตุอุปัฏฐานะ ผู้อุปถากบิดามารดา เหมือน พระอรหันต์
ให้ท่านยกโทษให้ค่ะ
ให้ท่านยกโทษให้
ใช่
ท่านยกโทษให้
ยกโทษให้จึงหลุดพ้นจากใช่ไหมคะ
ทีนี้พระบรมศาสดาก็บอกว่า เราเกิดมาภพใดชาติใด เราไม่ได้ทิ้งบิดามารดาเลยทุกภพทุกชาติชาติมารดาเป็นคนตาบอดเราก็เลี้ยงจนวันตายชาติที่ไปหาฟืนขายเราก็ขายมาแล้วได้4ส่วน ส่วนหนึ่งหาฟืนขายหาฟืนขายจะได้มากสักเพียงไหน หาฟืนขาย แบ่งไว้ให้เป็นวันๆแบ่งออกเป็น4ส่วน ส่วนหนึ่งเอาไปให้งูเห่า เอาไปให้ภรรยาถ้าไม่ได้มันก็เห่าพ่อ ส่วนหนึ่งเอาไป ส่วนหนึ่งเอาไป ส่วนหนึ่งเอาไปใส่เอาไปให้ทะเลหลวงคือใส่ปากใส่เท่าไรมันก็ไม่เต็ม ส่วนหนึ่งเอาไปใช้หนี้คือให้มารดาบิดา ส่วนหนึ่งเอาไปฝังไว้ในขุมทรัพย์คือเอาไปให้ทานในพระพุทธศาสนาตามสีกำลัง แบ่งอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นชาติเป็นนกก็ ไม่ได้ทิ้งมารดาชาติเป็นนกแขก เก้า แล้วมาหารวงข้าวที่ชาวนาที่ตกหล่นอยู่มาให้มารดาบิดากิน ชาติเป็นควาย ก็ไม่ได้ทิ้งมารดาบิดาไป กินอาหารไปหาหญ้าที่ไหนงามที่ไหนงามก็กินวนเวียนอยู่มารดาบิดา มาใกล้ก็ให้อนัตสัญญากินแล้วไปหาที่อื่นอีกเกิดมาภพใดชาติใดไม่ทิ้งบิดามารดาสักภพสักชาติเลยแม้ชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ประเทศเอาพระมารดา ในชั้นดุสิตจนถึงพระโสดาบันส่วนพระพุทโธทนะนั้น ได้เทศจนถึงพระอรหันต์แล้ว คนเราอย่าประมาทบิดามารดาคุณบิดามารดาเปรียบเหมือนคุณพระอรหันต์ในศาสนาพุทธของเราก็มีคนหนึ่งมีพระองค์หนึ่งบวชมาแล้ว เห็นเขาเรียกมารดาบิดา ไม่ เป็นธรรม ท่านก็ไปเรียกบิดามารดา ท่านได้อาหารมาในบาตรของท่าน วันนั้นวันไหนได้น้อยท่านก็ไม่ฉันท่านเอาให้มารดาบิดาฉัน รับประทาน ถ้าผ่อนท่อนสบายท่านได้มาผ้าขาวท่านก็ไปให้บิดามารดาฟืนไม่มีท่านก็ไปเอาให้เอาฟืนเป็นไว้แล้วก็เอาฟืนตายน้ำไม่มีท่านก็ไปจ้วงไปตักมาให้ ท่านหาไม่ได้ท่านก็คอนเอาหิ้วเอาภิกษุทั้งหลายเห็นท่านปฏิบัติมาอย่างนั้นนาน แล้วก็ไปฟ้องพระบรมศาสดาจารย์ พระบรมศาสดาจารย์รู้จักแล้วแต่ว่า ตอนเย็นเราจะตีระฆัง อาทิแค่พระบรมศาสดารู้จักแล้ว ตีระฆังมาประชุมพอมาประชุม พระสงฆ์มาประชุมพระกอเธอทำอย่างนั้นจริงไหมจริงพระเจ้าข้า ถ้ามันผิดก็จะละถ้ามันถูกก็จะปฏิบัติตามไม่โกรธให้ท่านผู้มาฟ้องหรอกพระเจ้าข้า ถ้ามันถูก ก็ เพราะก็ต้องอยากจะฟังเทศกันนี่อยู่ว่าเลยนะจะไม่โกรธให้ท่านผู้มาฟ้องหรอกนักปราชญ์ถึงแม้เป็นจำเลยก็ไม่น่าเกลียดนะ นะ ทีนี้เธอทำอย่างนั้นเธอทำเพื่อประสงค์อะไรพระสงฆ์ทั้งหลายก็คอยฟังอยู่เป็นทิวแถว ก้าวกระผมนึกว่า พระองค์สมเด็จพระบรมศาสดาเป็นผู้ฉลาดเหนือโลกก็จริงแต่ว่าเป็นอาจารย์ทีหลังมารดาของเรา เพราะมาสอนทีหลัง มารดาเวลาของเก้าทุกทนลำบากมาก นับ แต่ มีท้องไป รู้จักว่ามีท้องก็ต้องรักษาอาหารไม่ได้กินอาหารตามอำเภอใจเพราะเกรงว่าจะเผ็ดจะร้อนมาก พอท้องโตขึ้นมาไปที่ไหนก็ลำบากนอนไหนก็ไม่สะดวกนอนตะแคงก็ไม่สะดวกไปถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะก็ไม่สะดวกท้องโตๆบางทีก็คงจะได้ทานพระเจ้าข้า ระวังยากมากที่สุดส่วนพระบิดานั้นไปหางานทางอื่น ก็นึกถึงมารดาอยู่ และมารดาเล่าเมื่อมีท้องโตๆเข้าก็รู้ก็นึกในใจว่า จะตายในเวลาไหนก็ไม่ทราบเป็นทุกข์ใจอย่างยิ่งพระเจ้าข้า นึกเห็นอย่างนี้คุณของท่านมากเหลือเกินเวลาหิวนมก็ส่งนมเวลาเราออกมาเวลาท้องโตโตที่นี่ บิดาก็นึกถึงมารดา จะปวดท้องในเวลาไหนไม่ทราบได้ นึกถึงเป็นทุกข์จริงๆมารดาเนี่ยนอนหงายก็ไม่สะดวกนอนหงายลูก เดี๋ยวลูกก็ จะขึ้นข้างบนเวลาจะคลอดออกก็เอาเชือกเหนียว บิดเบือน เพราะกับผมเห็นแล้วกับผมเห็นเขาออก กับผมนึกถึงพระคุณท่านเมื่อพูดไปว่า หน้าตาก็ไหล เมื่อเวลา อยู่ไฟ ก็สารพัด สารพัดสารพัดทุกข์กับลูกลูกร้องไห้ก็ให้ด้วย ลูกหัวเราะก็หัวเราะด้วยจิตใจอยู่กับลูก เวลา ร้องไห้ คาปากก็เอาให้กินส่งนมส่งข้าวส่งน้ำสารพัด กับผมพูดไม่ไหวหรอก เท่านี้ก็พอแล้วพระเจ้าข้า คิดเห็นนึกเห็นคุณอย่างนั้นเอง ในเวลา ที่พอคานเป็นตาหนึ่งก็โบกพิษตาหนึ่งก็มองดูลูกมีน้ำซ้ำเอาหิ้วไว้ทางหนึ่งอีกมีผู้ช่วยก็ยังชั่วถ้ามีผู้ช่วยก็ สารพัดเวลา ที่เดินตามถนนเป็นหรือหนทางเป็นตาหนึ่งก็ดูลูก รถจะเหยียบม้าจะเหยียบโคจะเหยียบสารพัด เวลาคานก็สารพัดคว้าอันไหนเอาเข้าปากก็เก็บไว้ ถ้ามีคนช่วยก็ยังชั่วถ้าไม่มีคนช่วยยิ่งไปใหญ่เมื่อนึกไปเท่าไร ยิ่งสลดสังเวช เห็นคนอย่างนี้เราก็จะฆ่า ถ้าผิด ก็จะยอมปฏิบัติถ้าถูกก็จะรักษาไว้ พระบรมศาสดา ก็ก้มหน้าลงแล้ว สาธุสาธุ ภิกษุทั้งหลายจงเอาอย่างอย่างภิกษุองค์นี้เถิดผู้ใดประมาทบิดามารดา ผู้นั้นไม่เจริญ เป็นพ่อค้าก็ไม่เจริญเป็นเจ้าเป็นนายก็ไม่เจริญเป็นนักบวชก็ไม่เจริญ เลี้ยงบุตรสุขนี้น้อยนักไม่แทนเลยพ่อได้เหมือนใจหมายคุณแม่เท่าพ่อนี้มีมากมายได้ของกายย่องย่องต้องจดจุนจะเดินทางไปภาคไหนไกลสถานเพื่อพบผ่านปัดลาจะวายวนไม่เท่าปัดวัดเหวี่ยงไปตามบุญคงมีคุณกว่าลูกที่ละเลยเช่นเขาพูดเจรจากันเกลื่อนเขาพูดกันเกลื่อนว่าลูกเช่นลูกขี้กากูจะฆ่าเหยลูกหมาขี้กาเป็นลูกแดงๆมันไม่รู้จักคุณพ่อคุณแม่